สวัสดีครับผมสุพรรณออโต้คาร์ครับชุมแพขอนแก่นครับผมใครหารถกระบะออกรถศูนย์บาทงวดไม่ถึง ห้าพัน งวดไม่ถึง ห้าพัน ครับแล้วมีคันเดียวเพราะว่านานๆจะหลุดเข้ามาทีแล้วรถสวยปีใหม่ไม่น้อยจัดทรงใส่แม็กให้เรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไรขับไปเติมน้ำมันส่งงวดอย่างเดียวคันนี้เป็น Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบแปด ครับผมไม่ หกหมื่น โลมาดูมาดูครับผม ไม่ หกหมื่น โลสวยๆเลย ไม่ หกหมื่น โลครับสวยๆเลยเลี่ยมๆนี่ครับผม สองจุดห้า ดีเซล จี แอล เอ็กซ์ น็อตไม่ขยับครับคันนี้สวยๆเลี่ยมๆแล้วที่สำคัญงวดไม่ถึง ห้าพัน บาทออกรถศูนย์บาทไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดยินดีบริการงวด สี่พันแปดร้อย บาทเจ็ดปีแปดสิบสี่งวด สวยๆเปิดแคป สองจุดห้า ดีเซลจัดทรงลงแม็กแล้วเรียบร้อยใครหาอยู่ต้องรีบครับเพราะว่า ทางร้านตอนนี้ราคานี้เหลือแค่คันเดียวครับผมสวัสดีครับ